ไม่อ่านว่ะ
โอ้ โอ้โหหน้าบวมบวมหมดเลย จ้ะ นอนไม่ค่อยหลับแม่งเอ้ยเป็นไรไหม
โจ
จ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซบเบอร์ครับแล้วก็จ่าพงครับ
ครับสวัสดีครับผม พี่นี่เฟซไหน
โอ้ยแม่งเลยตึบเลยว่ะไอ้พงตลกแล้วมึงตลกแล้วมึงเริ่มตลกแล้วเว้ย
อะไรเงี้ย อันนี้เฟซไหนพี่
เฟซสำรองเฟซใหม่ยังไม่ได้ ไอ้เฟซเก่ายังไม่ได้นะ สวัสดีครับมาพูดคุยกันสักหน่อยครับช่วงค่ำๆครับ
ว่า
สวัสดีครับผมพี่วาทีพี่เขยของโชคดีครับเป็นไงเนาะเขาสิมีคุ้ยหลายแต่เนาะอยู่พุ่นเนาะ <coughs> คุ้ยหลายบ่เนาะเนาะอยู่พุ่นเนาะ <coughs> คุ้ยหลายบ่ครับ <coughs> เลี้ยงคุ้ยจักตัวเลยเนาะครับพี่ว่า วาทีนะครับพี่เขยของโชคดีนะครับ
เนี่ยพี่ผมอยากแปมปั๊มหมุนไปแบบนี้ว่ะ
มันต้องมีเฟซสองอันมาไปโทรศัพท์สองเครื่องมา
โอ้
พี่ว่ามีอันคุยจักตัวเลยเนาะครับเนาะอยู่พุ่นเนาะพี่เขยของโชคดีครับ มีคุยจักตัวแล้วพี่ว่า สวัสดีครับผมสวัสดีขนมเกินพร้อมครับกินข้าวได้ยังเนี่ย เงินมา20,000ไว้เหรียญเจ้า เอามายืม10,000ก่อนขนมเกินที่ทางบ่อนมือแรงเร็ว เร็วหมดแล้วครับโอ้หมดแล้วบ่ขายหมดแล้วบ่พี่ว่า ขายหมดแล้วบักลงเป็นไงบักลง บักลงเศร้าสู่ไปเศร้าเสพไปคือเสพซุมือบ่บักลง <laughs> โชคดีอยู่ห้องบ่วะ
ไม่รู้
เหรอ
พี่กินน้ำไปฟรีผมเอาไปนะ
มึงจะไปไหน
ยังไม่ไปถึงว่าพี่จะไปกินผมจะไปบ้านไปห้อง
เดี๋ยวไป นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่วงค่ำๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดสักคำหน่อยพงจ้า
ครั บก็นะครับพี่ สวัสดีจ้า
ขายคุ้ย
คิดว่าสู้ได้ไหมจ่าพงถ้าจ่าพงไม่อะไรนะถ้าจ่าพงไม่พลาดคิดว่าจะ
น่าจะสู้
สู้ได้แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวครับ
น่าจะสู้ไม่ได้นะครับผมว่า
ผมบอกครับโอ้ผมบอกเนี่ยถ้าผมไม่พลาดนะผมสู้ได้ครับ ถ้ายกแรกผมไม่โดนน็อกนะอย่างน้อยยกสองยกสามผมก็ต้องเดินอัดอยู่แล้ว
สู้ไม่ได้
แต่จังหวะผมไปพลาดจังหวะผมประมาทไปครับ
ขายคุ้ยถ่า
ประมาทไปอย่างเงี้ย
เจ้าเลี้ยวกัน
ถ้าผมไม่พลาดยกแรกนะยกสองยกสามผมก็ต้องเดินอัดแล้ว
สู้ไม่ได้มันก็ต้องยอมรับหน่อยพง
ใช่ครับ มันพลาด
สู้ไม่ได้คุณมึงก็ยอมรับสภาพหน่อยคุย
แรกยกผมเป็นคนแบบนี้ครับชอบลงทุนก่อนยกแรกครับต้องโดนก่อนไงแต่ว่าครั้งนี้มันพลาดครับ เติม
สวัสดีพี่ตี้พร้อมครับ20นี่ผมจะขายหน้า
มาเบิ่งไอ้หลอง
เบิ่งไอ้หลวงด้วยครับโอ้ยอย่าบอกครับปานนั้นไร ครับแต่ถามว่าคู่ชกผมใหญ่นะครับนะผมก็ดูไอ้ ทาง YouTube อยู่เขาต่อยอยู่136
โอ้
ปอนด์นะครับต่อยกับเพชรมรกตนะครับเพชรมรกตโดนเตะขา 2-3 ทีก็ร่วง ครับแต่มาชกกับผม122 ปอนด์เขาก็คงลดเยอะเหมือนกันนะครับผม สวัสดีพี่ตีขอบคุณพี่ตีพร้อมนะครับได้ที่เอาไก่มาให้พร้อมครับมือนั้นทั้งไก่ทั้งหนูแซ่บหลาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับเฟซผมก็โดนบล็อกอยู่เลยอีก20 วันครับ อันพูดได้ปะเนี่ย ท็อป
ทับบันแวง
พงอะ ท็อปบันแว่งเตะนึกว่าท็อปมอซอเพิ่งเป็นมูกันได้ครับเรา ท็อปมอซอนักร้องนะครับผม ไอ้นี่เพิ่นอ่านวันเดียวซับบักกอกจ้าพวกแน่ไอ้สัน
ใคร
อย่าทะเลาะกันค่อยๆเว้ากันดีๆครับบ่ได้ทะเลาะกันครับก็เว้า
สามารถ พันเลิศงาม
ครับก็เว้ากันจังซี่ล่ะครับผมบ่ได้ทะเลาะกันได้ทีครับพงศิริมันก็ไปแวบไปแวบมาน่ะเสียสินไปเสียสินมานะครับผม พงศิริเว้าอย่างนี้แปดแสนเป็นนึง อะไรนี่ครับ
พงฟเล ว่าแถวทางอีหลีครับ ให้วันฉลองเลยครับวันฉลอง รู้ทุกอย่างครับรู้ไฟรู้พุงจากวันเอ้ย
สวัสดีครับน้องชายทั้งสองคนสวัสดีครับผมแล้วก็สวัสดีครับผมแล้วก็สวัสดีพูดให้ชัดๆหน่อย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม่เข้าใจ ครับผมโอ้ย มึงพูดช้าๆดิไอ้พง
จ้า
มักตอนไอ้หลวงอยู่กับคุณครูครับผมก็บ่ได้ไปหาคุณครูหลายมื้อแล้วครับครับผมเพราะว่าก็
เก็บตัว
มีรายการครับผมเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะครับเพราะว่าไปอยู่ก็บางทีก็ไปกินข้าวด้วยกันก็กลับอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราก็อายุถึงขนาดนี้แล้วการชกมวยการเจ็บตัวการที่เราจะเป็นอะไรเราต้องรู้หน้าที่ครับผมเต้นถ้าเสียชัดในเบื้องแน่เดี๋ยวค่อยเต้นครับผม
ใช่ ต่อยมา
ซ้อมจนจ้อยแล้วผมก็ได้เริ่มจ้อยลงแล้วครับผมน้ำหนักลงไปแล้ว6 กิโลครับผมโอ้
ตอนนี้ก็เหลืออยู่6 กิโล
ตอนนี้เหลืออยู่ 5-6 กิโลครับผม สบายดีกันนะคะสบายดีครับผมสบายดีครับ
ใครพี่
ไม่ยกขุมบ่รู้เตะ
แม่ยกเหรอ
ครับคนไหนสนใจเรื่องปลาร้าสับก็สั่งได้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ LSMP นะครับผมการเงินสะดวกเงินคล่องครับผม
สภาพตอนนี้ 100% ยังครับ
สภาพตอนนี้ร่างกายยังไม่ถึง 100% นะครับผมก็ 70-80% 60-70% นะครับผมค่อยๆทำไปเลย7วัน7อาทิตย์หนึ่งครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับนะ
ใช่ พี่
ค่อยๆไปอาทิตย์
ถ้าหาว่า 100% หาแล้วโกหกอีกใช่ไหม
แล้วก็ฮุกอีกค่อยเป็นค่อยไปก็ถือว่าเราซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ก็ต้องเอาตามมาตรการของค่ายห้อง
เออ ใช่
ครับถ้าซ้อมไม่ดีไม่เลย
70-80% ก็สู้ได้เต็มร้อยแน่นอนครับ
ครับก็สู้ให้เต็มที่ครับผม ยกไม่ไหวค่ะ
ยกไหม นักมวย
นักมวย
พร้อมให้ยกครับผม วันฉลอง
MC น้องเต้ยครับ มีเสื้อกับกางเกงขายไหมครับมีครับทักไปในแฟนเพจค่ายมวย PK นะครับบอกว่าวันฉลองแนะนำมานะครับพี่ครับค่ายมวยเพจค่ายมวย PK นะครับก็จะมีเสื้อหลายค่นครับเสื้อจ่าพงเสื้อนักมวยทุกคนครับผมลองทักไปนะครับ
ใช มีทุกคน
เสื้อวันฉลองก็มีครับแต่เสื้อพงศิริน่าจะ10 ตัว
บาน
10 ตัวนี่ก็คือว่า10 ตัวน่าจะไม่เกิน500 บาทนะครับผม <laughs> ลดไลท์ตีครับตาร้อยแท้ เมื่อยครับผมเมื่อยปิติลงน่วมตาบวมเมื่อมันพระจันทร์ฉายตีเบ้าตาครับพระจันทร์ฉายมันเร็วเฮาก็อยากลองกับมึงกันนี่นะครับผม
ลงนวมนี่ลงบอกพี่ลงนวมนี่ลงนวมเยอะ มันเร็ว อดีตเคยชกกันมานะ
ห้ามขาควางด้วยครับผมเล่นเจ้าร้ายครับผมบอได้ครับเราต้องรู้จักหน้าที่ครับถ้าไม่รู้จักหน้าที่วันฉลองชกมวยไม่ถึงขนาดนี้ครับนะผมต้องทำรู้จักคำว่ารู้จักหน้าที่นะครับ ขอฟิตค่ะครับผม นะครับคนเราต้องรู้จักคำว่าหน้าที่ถ้าเราไม่รู้จักหน้าที่ผมชกมวยไม่ถึงขนาดนี้หรอกครับแล้วก็รักในอาชีพตัวเองคำว่าวันฉลองครับ ครับผมรู้จักหน้าที่รู้จักการซ้อมรู้จักการ ครับผมอดทนนะครับผม
แพ้นะอีกเรื่องเดียว
ใช่ครับผม นะครับ จนกว่าจะต่อยเสร็จค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่งครับผมถึงเวลาพักผ่อนผมจะกลับกาฬสินธุ์นะครับก็จะไปดูพ่อหน่อยพ่อก็ไม่ค่อยสบายนะครับหลังจากที่พ่อขับรถคว่ำนะครับ ขับรถคว่ำรถก็พังหมดนะครับก็อยากให้พ่อหายไปยังเดินไม่ได้เลยผู้เฒ่าครับผมคนอยู่บ้านครับไปเกี่ยวหญ้าให้วัว นะครับไปเกี่ยวหญ้าครับผมเก่งจังค่ะครับไปเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วรถนะครับผมแมลงบินตามตาพ่อผมก็เลยตบแมลงปุ๊บพอตบแมลงปุ๊บแล้วก็รถคว่ำพลิกคว่ำครับหัวแตกขาบวมหมดนะครับผมโอ้เหลือตนพ่ออยู่ครับสวัสดีน้องนักรบแฟร์แท็กด้วยครับผมไอ้ร้องคือรอแท้เป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับก็มากับรถถังทักไปทำไมไม่ค่อยตอบอ่ะ
ถามไม่ถามอยู่ด้วยกันมั้ย
ทำไมดูเหมือนเอ็กแอ็กอะ
110มีไหม
ไม่ดูเหมือนเอ็กแอ็กอะ แต่น้องเขาก็รถถังก็ดีเป็นบางครั้งถ้ามาซื้อปลาร้ากูน่ะดีหมดแหละ <laughs> แต่ทักไปเล่นบอลน่ะทำไมต้องโยงให้เอ็นนี่ เราก็ไม่ได้ติดนะค่าบอลน่ะเราก็จ่ายวันต่อวันโอ้จ่ายวันต่อวันแน่
ติดปะ วันฉลองไม่เคยติดใครครับเล่น
รักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับพงอ่านชื่อหน่อยพงนี่คุณอะไรคุณรักอะไรเนี่ย
คุณรัน
คุณรันเหรอ
ใช
รันสุขท่องนะครับผมขอบคุณครับ
คุณรัน สุขทอง
สุขทองนะครับขอบคุณครับผม นะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับผมนะน้องนักรบนะครับมีรายการยังน้องมีรายการยัง นะครับนักรบก็ฟอร์มสดมากนะครับช่วงหลังนะครับก็ฟอร์มสดโอ้ยเดี๋ยวขาตั้ง นะครับฟอร์มสดมากนะครับผมนะเพราะว่าล่าสุดก็ชนะใครนะ
ศิวกร
ไม่ใช่มึงบ้าไม่ได้ต่อยศิวกร รถเซ็ตแล้วครับประสันสั่งแมวมันเป็นนะครับพี่แมวเดี๋ยวสิไปเอาดอกมือเด้อเดี๋ยวมือผมสิไปเอาดอกเอาเขาไว้จอดไว้เนี่ย <laughs> มันดูซิมันบุบไปซื้อดอกมันเป็นอย่างบุไปซ้อมอยู่ร้านพ่อใหญ่เก๊กกูนั่นโอ้ยซ้อมบ่ดีหรอก กินข้าวน้ำจาพง ลองมาเบิ่งอย่างนี้น้ำกันมาครับผมนะครับครับ รถเสร็จแล้ววันที่ครับเดี๋ยวสิไปเอาดอกครับมือเด้อ จะติดตามพวกพี่นะคะขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ นักรบบอกว่ามีรายการวันที่2 มกราคมช่อง7 สีเอ้าไม่ใช่ต่อยกับมวยเราเหรอ
ไม่ต่อยใคร
ไอ้แปดแสนก็มีรายการเนี่ย
แฟนเล็กต่อยยอดอีที
ก็ช่อง7ไงก็เผื่อเขาสลับคู่มั้ง น้ำมันเครื่องมัน นี่ยังเนี่ยพงน้ำมันเครื่องอะไรนะมันอะไรวะ
น้ำมันเครื่องถั
มันเต้นบ่มันตีหรืออะไร
งน้ำมันมันดันมันตันครับ
โอ้แมนดูเพิ่นก็ว่าอยู่ ครับเดี๋ยวผมไปเอาเด้อ สมัยว่ารับแอดหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะแอดไปเด้อครับพี่แม่ครับ เป็นช่างที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับนะไม่ว่ารถเราเป็นโน่นเป็นนี่หน่อยก็ให้พี่เขาทำให้นะครับสุดยอดอีกคนหนึ่งครับผมอยู่ข้างค่ายมวยนี่นะครับใครสนใจเรื่องซ่อมรถก็ได้นะครับผมตรงไอด้านี่ครับผมเด้อฝากร้านซ่อมของพี่แมวน้ำครับผมเป็นช่างจิตใจดี
ผมทำประจำเลยพี่ซ่อมถูกด้วย
และจ่ายเงินเขาไหม
จ่ายเอาจ่ายได้ไง
เหรอ
ถูกด้วยถูกมาก
ถูกเนาะถูกดีเนาะเพิ่นก็
ถูกด้วยทำดีด้วยครับ
พวกกันเองเนาะ
ใช่
อย่างเว่าเพื่อนแสงทานฟังนะบักแสงทานมันเสียสินมันประสาทล่าสุดมันเอาพระที่แบบว่าพระแท้อยู่แต่บอกคำเดียวว่าพระแท้แต่แบบ เอามากินราคาเกินน่ะน้องพงษ์เนาะเอามาขายได้ไงขาย203ไปรับมาแบบกล่องนึงสมมติว่ากล่องนึงเนาะขายพระเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่เกิน10,000 20,000เอามาขายอันละ1,000 2,000ครับผมคนมาสอผมหลายครับมาฟ้องผมเยอะ เดี๋ยวนี้เจ๊งแล้วผมเจ๊งแล้วเนาะเจ๊งแล้วเอ้ยแต่โอ้ยก่อนเจ๊งมึงรู้ไหมหลอกคนไปเยอะนะซื้อทองแม่งเท่าแขนกูเนี่ย
เจ๊งแล้ว
ทองใส่
ใคร
ไอ้ทั้งไอ้แสงอาทานนี่ดิซื้อทองให้ดอกเหมยเท่าแขนเนี่ยแล้วใส่ทองอีก แล้วก็ปล่อยเลยนะโอ้เยอะแยะเนาะเยอะแยะแบบรวยแล้วรวยแล้วแสงอาทาน
ปากก็เหม็นด้วย
ปากก็เหม็นด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แม่ครับผมเสี่ยคิมจะกลับมาไหมครับบอกว่าจะกลับมาเที่ยวอยู่นะครับช่วงปีใหม่นะครับอาจจะกลับมาเที่ยวแต่ถามว่า
แต่ว่าเห็นบอกว่ามันก็อยากจะกลับมานะก็รอดูร่างกายพี่เนาะ
รอดูร่างกายของเราแต่ถ้ามันไปอยู่จุดตรงนั้นมันอาจจะอิ่มตัวคนเรา 25 26บางทีมันก็ถึงจุดอิ่มตัวก็อิ่มตัวนะ
ใช่ ใช่ ไอ้ยี่ห้าหกอิ่มตัวใช่
25 26ก็ถือว่าอิ่มตัวนะครับ
ใช่
ซ้อมได้หลายด้วยครับ ครั้งนี้ครับผมขอให้ชนะ FC พี่รองขอบคุณครับแล้วก็ ก็น้องเขาตัวใหญ่อยู่นะครับก็บอกคำเดียวก็น่าจะลดเยอะอยู่เหมือนกันนั่นแหละถึงอาจจะผอมมาคนเราไม่ได้ชก2 ปีมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างละเนาะพงเนาะถึงอายุน้อยก็แล้วแต่ถ้าอยู่2
ใช่
ปีคนเรามันเป็นยังไงบ้างไหมพง
ใช่มันก็เรือทีอ่ะ
มันก็ เลี้ยวไปถึงเหมือนกันนะครับเนาะ
อ่า
พี่ร้องจ้างนั่งล่ำมา หรือครับอย่างนึงข้างหลัง
ตอนที่เราไอ้รูปปั้น
รูปปั้นครับผมตอนแรกก็ว่าจะติดอยู่ค่ายมวยอยู่ครับพอแพ้แล้วลูกพี่เลยมาติดอยู่นี่ครับผม <laughs> ไปติดทำไมลูกพี่เบิกเงินไปแล้วไง
ดูอยู่ไปยังมือคุยผมนี่
ไม่ พี่ครับลูกพี่ก็ ให้ให้หลองมันหน่อยเว้ยเผื่อมัน
เก็บไปกินเก็บไปใช้
ไปเก็บไว้กินไว้ใช้ให้หลองมันลดน้ำหนักให้กำลังใจมันหน่อยให้มันเบิกสัก20,000ก็คงสิดีเบิกปุ๊บมันเดี๋ยวค่อยหาค่าตัวมันก็ได้หรือว่าอาจฉีดไอ้หลองมันไปเว้ยดำโอนให้มันหน่อยคงดีเนาะ
ดีดีพี่ ผมมีการใจซ้อมปุกปักปุกปัก
โอ้คนเราลด6 กิโลนะครับไม่ได้ต่อยมาเกือบปีเนาะ8-9 เดือนแล้วผม แล้วนี้ลดมา6 โล5 โลบางทีก็เป๋ไปเป๋มาอยากไปเบิกเงินลูกพี่บางทีเบิกลูกพี่แล้วก็ลูกพี่ก็ว่าซ้อมมวยไปก่อนลูกพี่ก็เงียบมาเนี่ย บางทีแล้วเราก็เศร้าใจนะเห็นน้องๆรุ่นน้องๆคนอื่นเบิกได้ถึงว่านั้นห้องมันมวยแก่แล้ว
โอ้ยคุยไปเกินไปกับพี่
แต่ว่าลูกพี่ก็ใจดีก็ว่าละลูกพี่ไม่ลืมวันฉลองหรอกนะครับ อยากให้ลูกพี่ว่าดำโอนเงินให้มันดูว่า20,000ก่อนเดี๋ยวค่อยหาค่าตัวมันหรือว่า ถือว่าอาชีพมันไปเลยดำอะไรประมาณนี้นะครับนะสิงเหมีรายการนะครับสิงเห ยังครับผมทำร่างกายอยู่ครับพงศิริมีรายการวันไหนครับน่าจะเป็นปลายเดือนนะครับ พี่แต่ความเป็น มวยน้อยอย่างเนี้ย ครับเด่นเกรียงไกร
อย่าเก่งไกล
ใหญ่ครับตัวใหญ่ครับถือว่าไม่น้อยนะครับเขาชนะสิริมงคลนะครับชนะสิริมงคล
ถาม จริงพี่เขาว่า เขาเป็นมวยน้อยแต่ร่างกายเขาดีเขาใหญ่
อายุ20 กว่าปีนะครับผม
ใช่20 ปีครับบางครั้ง
20 22 ปีเอง
สภาพตั้งมวยครับมันก็30กว่ามันก็คือว่าโอ้โหมันก็
พูดใหม่นะพูด
ไม่ใช่หมายถึงอ่ะหมายความว่าร่างกายมัน
ใหม่ สวัสดีคุณอัศนีนะครับผมหรือว่าเสี่ยมาศนะครับผมนะครับเจ้าของแพปลาที่อยู่ปากน้ำนะครับสวัสดีทหารเอกตอศิลาชัยด้วยนะครับสวัสดีลุงต่อยพร้อมนะครับผมทหารเอกตอศิลาชัยก็ รุ่นดาวคราวเดียวกับพี่นะไล่ๆกันแต่ว่าเหมือนคนเมาหมัดว่ะทหารเอกตอศิลาชัย
ครับ
นะครับ
มันเดียวพี่เหรอ
เตะอย่างเดียวครับผมครับก็จะตั้งใจซกนะครับเพราะว่าขอบคุณสจต้องไปกินด้วยนะครับผมขอบคุณสจต้องไปกินด้วยนะครับที่อัดฉีดวันฉลองมาแล้วนะครับผม
จ่าพงอะไรอ่ะจ่าพงนอนกับวันสองเหรอครับไม่ครับผม
เปล่าครับมาเที่ยวเล่นเฉยๆนะครับ
นอนแกไม่ได้ครับ
ก็ ขอบคุณสจโต้งอีกรอบนะครับผมสจโต้งไปกินนะครับผมสีเสี้ยวันฉลองก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับสีเสี้ยสจโต้งไปกินนะครับอัดฉีดวันฉลองมาแล้วครับผม 50,000 บาทและกลุ่มสุดใจอีก 20,000 แล้วก็ LSMP นะครับที่ปักหมุดไว้อีก 20,000 บาทนะครับผมขอบคุณเฮียกับพี่เล็กด้วยนะครับถ้าชนะไฟนี้นะครับผมเฮียกับพี่เล็กให้
ชนะก็มี
30,000 ครับผมแต่ถ้าแพ้ให้ 20,000 กำลังใจนะครับผมแต่ไม่อยากแพ้ครับ
ชนะมีแน่นอน 300,000
นะครับผมเอ้า สวัสดีพี่คมพยัคฆ์แฟร์แท็กคมพยัคฆ์ที่เป็น
วันนี้พี่ชายของพันพยัคฆ์ไง
พันพยัคฆ์ภูมิพยัคฆ์
ใช่
อ๋อสวัสดีครับผมบายสวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาแล้วแกจับเป้าอยู่ที่ไหนไปตอนนี้อยู่แฟร์แท็กป่ะ
ไม่รู้
ขอให้ชนะด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณพี่พงษ์พยัคฆ์ด้วยนะครับผมเมืองไทยอยู่ไหนครับเมืองไทยยังอยู่บ้านอยู่ครับยังไม่มานะครับอาจจะเป็นหลังปีใหม่หรือเปล่านะครับผมจะบอกจ่าพงษ์รับแอดหน่อยได้ครับ
คมพยัคฆ์ ครับ
เมาหมัดเหมือนพี่หลองกับจ่าพงษ์ละครับอ๋อ <laughs> ฐานเอกนะครับผมฐานเอกต่อศิลาชัยก็เหมือนคนป้าเนาะ
ตอนนี้อยู่ไหนซ้อมมวยอยู่ไหน
อยู่จีนไหมอยู่จีนไหมเพื่อนรุ่นราคาเดียวกันเหรอครับผมฐานเอกอยู่ไส อยู่จีนบ่ อยู่ชกเมื่อใดครับผมชกวันที่20นี้ครับเดี๋ยวเวลาอีก12วันครับพี่มีรายการต่อยวันไหนครับต่อยกับใครผมชกกับ เด่นเกรียงไกรครับผมสิงห์มาวินครับผมอาชีพไลฟ์ปานีสู่ถวายหัวครับผมอันนี้ไม่รวมกับลูกพี่นะครับไม่รวมกับลูกพี่เสี่ยแขกนะครับผมแล้วก็มีแต่สีเสียผมสจต้งไปกินนะครับ50,000 บาทแล้วครับโทรมาเมื่อวานนี้บอกว่าร้องตั้งใจชกนะทำให้เต็มที่ แล้วก็พี่จะไปถอดมงคลนะ ก็บอกว่าสจครับนึกว่าลืมผมแล้วเห็น นักมวยสีเสียเยอะนะครับผมมีแต่คนอยากขึ้นสีเสียเขาเนาะเพราะว่าก็มีอาชีพ
ใช่ พงศิริสอจะต้องปะจีน
นะครับผมก็อาชีพก็เลยบอกว่าอาชีพมาแล้วนะอยากให้มีกำลังใจมวยแก่อย่างเรานะผมสวัสดีเสียโน่ครับผมคอยงามพัทยาบริทักหาเลยครับไอ้ไส้ครับผมเมื่อยหลาย อาชีพให้เราเด้อครับขอบคุณครับไอ้ขอบคุณบอกว่าดอกไม่คิดนะผมดอกไม่คิดเอาแต่ต้นมา
ใช่
บอกพี่นางน้ำเมเด้อครับเด้อ
ครับพี่ครับ
<laughs> บ่ลืมหรอกครับไอ้ก็คือไอ้เห็นนั่นแหละก็คือวอยฟังครับผมย่ามันปวดมันกับปวดกับผมย่ามันเจ็บกับซุ่มนั่นซุ่มนี่บ่ได้ก็จักสิวางในเฮ็ดหน้าซูซีวีเนาะพงเนาะ
พงศิริก็รายการเลื่อนนะครับ
ครับ แล้วก็ไอ้คนอยู่ค่ายเขาก็หนีไปหลายเนาะพวกที่ว่า ทำงานอยู่อำเภอเนาะ
ใช่
ก็ไปก็หลายครับผมไอ้หลอมีเมียน้อยบ่ครับผมบ่มีครับนะครับก็สจต้งก็50,000 บาทนะครับกลุ่มสุขใจก็มาแล้ว20,000 บาทนะครับก็มีกำลังใจ อยากให้มวยอย่างเรามีอายุอยากให้เราสู้นี่แหละครับแล้วก็ LSMP นะครับผมนี่ครับที่ผมปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วครับผมให้อาชีพผมมาแล้ว30,000 บาทนะครับผม สวัสดีครับผมพี่นั่งคิดถึง <laughs> บอกพี่นั่งเด้อไอเด้อ
ใครพี่
ก็เมียแกนะแต่เมียแกก็ใจดีผู้งามเย่เราใจดีขึ้นยังแต่ว่าใหญ่เราดา
เพิ่มได้ครับ
<laughs> ใหญ่เราดาว่าบักกล้วย <laughs> มึงบักกล้วย
เพิ่มได้ไหมครับ
เพชรนินจา ไปใช้ครับเพชรนินจาไม่เห็นไลฟ์สดเพชรนินจาไปก่อนโควิดรอบ3นี้จะมาแล้วนะครับผมสู้ๆด้วยครับเราเชื่อขอบคุณครับขอบคุณนะครับเสียยนนะครับผมคนเดินสายนี่เสียยนก็ให้พระผมมาแล้วครับผม52หมดมีครับผมนาสิเป็นร่องอยู่ดอกครับนะ
พี่ไปลอง5-2เหรอ
บ่ถึงดอกบ้าวะ มันสลองสิมาเป็นร่องไหนบ่มีดอก
โอ้เฮีย 5-2มึงล้มเอาแดกไปได้เฮียแปลงเกิน 3-1นี่นะ
ไม่แต่ถ้าต่อยไม่มีเสียงเฮก็อยากให้มีเสียงเฮแล้วก็
มีคนเคยดูไหม
ไม่แน่ใจว่าแล้วก็อยากให้กรรมการตัวบนตัวล่างนะครับอยากให้มีซุกมีซิกเนาะพงเนาะอยากให้กรรมการประเทศเราเนาะพงเนาะ อยากให้กรรมการประเทศเราเหมือนเปาวุ้นจิ้นนะครับผมอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆคน ให้ไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือว่าอะไรนะครับผมให้ตัดสินแบบคุณธรรมก็คงดีมากกับวงการมวยนะครับผมนะคงจะสุดยอดมากนะครับนะเพราะว่า ไม่อยากให้มีนอกมีในไม่อยากให้แบบว่า เนาะพงเนาะไม่อยากให้มีตัวบนที่ช่วยเหมือนแบบ2
ใช่
รุม 1อะไรประมาณนี้นะครับผมเห็นแล้วบางทีวงการมวยมันมีแต่จะทรุดโทรมลงนะครับคุณอาจจะได้เงินได้ทองอยู่ก็จริงแต่บาปกรรมมันมีเนาะพงนะ
ใช่
เนาะก็อยากให้แบบเหมือนยุคเหมือนยุคสมัยเก่าหรือว่าแบบพวกเปาวุ้นจิ้นไปเลยนะครับ อยากให้แบบว่า อยากให้ตัดสินคือแบบตัดสินถูกๆไปเลยนะครับผมนะแพ้ชนะแล้วไม่มีตัวบนห้ามที่แบบว่าช่วยอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายอะไรเนาะพงเนาะก็คงดีครับผมถ้าชนะไฟนี้เดี๋ยวจัดพระเด็ดๆให้อีกขอบคุณครับผมเสี่ยโยนะครับก็ให้ภาพผมมาอยู่ครับสององค์มีแต่คนว่าสวยๆครับผม ลูกชิ้นพี่ร้องอร่อยไหมพงศิริสวัสดีพี่เอพร้อมนะครับพี่เอลูกๆกันอยู่ด้วยครับพี่เอก็ใจดีครับผมพี่เอพี่มาได้หนึ่งพง
สวัสดีครับพี่
<laughs> ครับสู้ๆได้20นี้น้องครับขอบคุณครับไอครับผมขึ้นว่าเด้อ ยังต่อยมวยไหมครับผมยังต่อยอยู่ครับพี่ผมชกวันที่20นี้ครับยังไม่เลิกนะครับยังส่งมวยอยู่ครับ ลุงต่อยได้ยังกินเขาเนาะทางบุญ
เป็นไรเนี่ย
อยู่ครับใครเนี่ย
ใครล่ะ <laughs> อัน จ่าพงรับแอดหน่อยพงรับแอดปะเนี่ย
ใคร
พี่อะไรนะ เขาทักหายมั้ง
ครับผมได้ครับ
ครับ ก็คนไหนอยากสั่งปลาร้าสับผมนะครับที่ผม ได้นะครับทักแชทผมมาเลยปลาร้าสับยังขายนะครับยังจัดส่งนะครับ Lazada ตอนนี้กำลังขายดีนะครับผมปลาร้าสับก็มี50 บาท80 บาทนะครับผมมีจัดส่งทั่วประเทศมีขนมด้วยมีหนึ่งหมูแต่เดียวนี้เดียวนะครับผมไฟนีสนะสีหาเมียหน่อยอีกครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ จัดใส่แน่นๆเด้อครับครับผมวันที่20นี้ครับผมจะตั้งใจให้เต็มที่นะครับก็ดูเทปน้องมันอยู่ศึกษาน้องมันอยู่น้องก็มีลูกเขี่ยขามวยซ้ายเหมือนกันครับเขี่ยขาเตะขานะครับผม ครับ ขอที่เด็ดนะครับผมมือนี้บ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ วันที่20นี้ ใส่สายตะพานให้หมด <laughs> ตักเลยครับพี่สู้ผมจะสู้ให้เต็มที่นะครับผมจะตั้งใจอยากเอาชัยชนะครับผม สวัสดีคุณอัศนีหรือว่าเสียมาศนะครับผมนะครับวันที่20นี้จะไปเชียร์น้าหลองขอบคุณครับพี่ครับอาจิตวันฉลองด้วยนะพี่นะเสียมาศเนี่ยก็เคยหรือว่าคุณอัศนีนี่นะครับ เห็นผมมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมตั้งแต่ผมเด็กๆเลย
然后
ตั้งแต่เอาโคกไว้ก่อนนะ
คุย
ตั้งแต่สมัยผม อยู่จอลูกสมุทรนะครับ30 โลนะครับ29 โล30 โลนะครับก็จะให้เงินผมไปตัดผม
จ่า
ยังคิดถึงนะครับสมัยผมเด็กๆล้างจานเขาก็จะให้เงินผม100
และ ให้จ่าให้โอนแล้ว
200ผมโคตรดีใจเลยสมัยเด็กๆนะครับผมก็คือเสียมาดนี่แหละครับหรือว่าคุณอัศนี
ไม่เนี่ย ซ้อมก่อน
นะครับก็ตั้งแต่สมัยอยู่จอลูกสมุทรนะครับ
โอนให้
ให้เงินผม 100เนี่ยโอ้โคตรดีใจเลยสมัยก่อน
บอก ให้จ่าก่อน ให้จ่าอยู่แล้ว
สมัยผมอายุ
มาได้แน่นอน
12 ปีนะครับผมจบป .6 มาใหม่ๆเลยนะครับผม
คือบอกก่อนว่าชนะไอ้เจ้าต่อยช่อง 7 4 5ต่อยยอดอีที
วันที่ 20นี่ตั้งใจเต็มที่แล้วครับผม จ่าพงต่อยวันไหนครับ
อะไรเขา
พง ชกวันไหน
มัน
มันกำลังคุยกับเมียหน่อยด้วยครับ
ต่อยช่อง7นะต่อยช่อง7ขยะอีทีเดือนต่อยช่อง7ขยะอีที
ใคร พง
เอาก็อะไรเขาบอกโอนไปเมื่อวานไง
สู้ๆด้วยครับจ่าพงอาทินา พงศิริไม่ได้ต่อยที่หน้าครับมีแต่ผมนะครับ
เอาเนี่ยเขาบอก ก็
สู้ๆครับผมขอชนะเด้อสิหาเมียหน่อยอีกคน <laughs> มีคนถามผมมาเยอะนะครับผมนะวันนี้เชลซีนะผมชอบเชลซีนะครับต้องมีถึง3
วาน ให้หรือว่าโอน
เม็ดนะครับผม ยังบอยนะครับผมบอกคำเดียวว่ายังบอย ไม่หมูนะครับนะ
คือครับ
ยังบอยไม่หมูนะครับผมยังบอยไม่หมูนะครับ ยังบอยบ่หมูเด้อผมบอกคำเดียวเด้ออีพออีแม่เลย
ฮะ
นะครับยังบอยไม่หมูนะคืนนี้ครับ
เอ้า
ยังบอยไม่หมูนะครับแต่เตะกับ
นี่ต้องโอนอีกโอนอีกได้หรอจ้ะ
โอ้เตะกับแมนยูเลยวะยังบอย
เท่าไหร่จ้ะเท่าไหร่
วันนี้นะครับนะผมชอบไปทางที่นี่นะครับผมนะ ชอบไปทางที่ แมนยูนะครับนะ แมนยูน่าจะมีถึง 2เม็ดนะครับ2 เม็ด3เม็ดนะครับขอให้เตะการข้อแน่ด้วยครับ
อ๋อต้องโอนตามไปใช่ไหม ไม่ใช่
เฮากะประมาทเขาบ่ได้จะบอกเขาไร
ก็ตอนแล้วก็ไม่บอกป่า
ไอ้ผมมึงเบาๆดิ
เออ ผมพูดให้ครับ
ผมมึงเบาๆดิ มึงบอกแม่มึงยังเก่งอยู่นี่จ่าพงคำสีดไหมครับไม่สีดครับจ่าพงครับผม นะครับ
อ๋อ
มีอย่างที่ถามไทยกันได้ด้วยครับเด้อนะครับก็ขอบคุณก่อนครับผมปลาร้าสับแซบเบอร์ผมนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็หมูแดดเดียวเนื้อเดียวนะครับแล้วก็ใครอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ
ไม่ แล้วจ่า เดี๋ยวให้ผมมีให้รายการมีรายการขึ้นก่อนตอนนี้เอาของผมโอนให้เขาโอนให้ผม
นะครับผม มันบอกอย่างนี้ครับ
เอาที่คนจะเอาที่คน เอาแล้วลุงถามก็คุยไก่แปดแสนไอ้เจ้าเอ้า
มึงคุยอะไร
อาบจ้ะ
ฮะ
ไม่ตอบเหรอ
นะครับปลาร้าสับแซบเบอร์ผมนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็หมูแดดเดียวเนื้อเดียวนะครับแล้วก็
ไม่ตอบเหรอ ไม่เจอมันอยู่ก็ซ้อมมาอยู่
LMP นะครับผมที่ผมปักหมุดไว้นะครับผมการเงินสะดวกเงินคล่องนะครับสนใจก็เข้าไปเล่นเกมได้หลากหลายนะครับผมนะ
โอเคครับได้
วันนี้แมนยูต้องมีถึง 3-0 นะครับแมนยูวันนี้นะครับผม
หาที่เล่น
หามึงเรียนอยู่ครับผมเด้อ แมนยูแล้วก็เชลซีนะครับวันนี้มีแน่นอนนะครับวันฉลองรับแน่หน่อยครับผมครับไอครับ วันนี้นะครับผมบอกคำเดียวว่าเชลซีต้องมีถึง 3-0 หรือว่า 4-0 นะครับ แมนยูนะครับผมยูเว่นะครับผมแล้วก็บาเยิร์นนะครับผมโอ้โหบาเยิร์นบาซ่าอะไรมันจะมาสู้บาเยิร์นนะครับผม บาเยิร์นก็ต้องมีถึง 3-0 นะครับแล้วก็ อัตกานันตานะครับผมอัตกานันตาบ่ FC ครับผมจาก อย่างนี้ พง FC จากอะไรวะตาอะไรวะ
ไหน
ตาลีต้าตาอะไรวะ
จากอะไรอิตาลี
อะมันไม่ใช่อิดนะ
จากตาลีบันได จากอะไรเนี่ย FC จากตาลีบันครับ
โอ้ตาลีบัน
ตาลีบันที่ไหนวะ ประเทศอะไรวะเนี่ย
ผมก็เขียนมั่วๆเขียนแซวกันเล่นแหละ
ฮะ ตาลีบัน
FC จากอุดรครับครับผม เสียงท่านปากมิ้นป่ะครับโอ้สุดยอดครับผมคนไหนอยากสั่งปลาร้าผมนะครับทัก inbox ผมมาเลยนะครับตามข้อความผมเลยนะครับปลาร้าสับผมก็มี50 บาท80 บาทจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ LSMPay นะครับผู้สนับสนุนผมนะครับนะการเงินสะดวกเงินคล่องนะครับผมนะ
เบาๆเบาๆ
เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันไหมด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ